<laughs> สบายดี สวัสดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง แต่กี้ว่าสิเข้าเมือเฮ็ดกินท่าแม่ใหญ่ป๊อกว่างมเบิ่งปลาอีกก่อนจักหน่อยเนาะอะ มาต่อคลิปนี้เนาะงมเบิ่งปลาอีกก่อนพี่น้องสิได้อยู่บ่เพราะว่าตอนเกี่ยวข้าวไปน่ะมันเห็นปลาข่อน้อยสองสามตัวเนาะมาคลิปนี้แม่ใหญ่ป๊อกสิพามางมปลาเนาะ ตะกี้ซะแหละว่าสิชวนเพิ่นมาเฮ็ดกินท่าซุมพ่อใหญ่เพิ่นกวมเนาะกับจัมโบ้ซุมเพิ่นยังมัดข้าวอยู่ แม่ใหญ่ป๊อกว่างมปลาก่อนเพิ่นว่าถ้าเมือพร้อมกันก็ได้อะ สิพามางมเด้อเพิ่นยังย้ายพรข้าวออกก่อนเนาะ เพิ่นย้ายพรข้าวออกก่อน นี่ ว่า แดดแดด เฮ็ดเป็นพรเนาะ นี่ทางนี้เป็นข้าวลม บ่อนเกี่ยว มันเนี่ยเป็นขี้ตมเด้อพี่น้อง มึงดู สภาพซะแหละตอนเกี่ยวข้าวดูขี้ตมติดเต็มอยู่พี่น้องป้า คำเขาเมื่อบานนี้ก็จะบ่ว่าสะแหลมาเกี่ยวข้าวแต่ก็จะว่าสะแหลมางมปลา <laughs> ก็จะสิถามว่ามาแต่งมปลาขอนบ่พู้นแหล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เจ้าสิงมบ่ เอาให้แม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นงมก่อนเบิ่งสะแหลสิเอาคู่ไป คอยเปิดเอาแถวต่อเพื่องน่ะพี่น้อง เพราะดินมันลง แม่แม่ นี่นี่มางมดูปลาคอน้อยจังบ่นี่ บ่นี่ งมดูก็เห็นมันดีดแดวๆอยู่
เสือขึ้นเสือกันเลยค่ะ
อ่ะ เตรียมเสือ <laughs> เกาะแขนเสือก่อนเพิ่นว่า
โอ้ย
เอา
แขนเสือขึ้นได้ว่าแขนเสือขึ้นมาได้
ให้แม่ป๊อกเกาะแขนเสือก่อน
ขี้ต้มเต็มเบิด
เฮาบ่สาบ่แม่บ่เนี่ย
ช้าช้าไปเสียตัว
สาบ่ซะ อีพ่อก็มัดเข้าซะแล้วทั้ง
เจ้าระวังได้
ๆก็เห็นดินบ่นี่อ่ะ
แม่นบ่
ปลากระเดิด
ป้องไว้ป้องไว้
<laughs> จ้ะนะ
ป้องไว้ขู่
มาเบิ่งเมียป๊อกงมก่อน เห็นอยู่
บ่เห็น เห็นปลากระเดิดนี่แหละ
ปลากระเดิดบ่
คือว่าเอาแหละ
เมียป๊อกงมปลา อ้ายอ้ายพี่น้องปลาเข็งใหญ่แม่ออกมาทางแดดดูให้มันเห็นดูมันบ่เห็น
ปลาเข็งใหญ่
ยื้อออกแดดดูให้พี่น้องเบิ่งป้า
อันนี้คือปลาเข็งใหญ่
พี่น้อง ปลาเข็งใหญ่
โอ้
โอ้ปลาเข็งมาแม่
โห
แม่
โอ้
มันไปแล้วแม่แม่
สุดใหญ่สุดๆเลย
มันก็สุดใหญ่พี่น้อง เออ แม่แม่ระวังมันไป ไป <laughs> ทาคุบป่านะพี่น้อง
บอก บอกพี่ว่าพี่ก็ฝ่ามือบอกกะอ้าวคือหยาม
ปลาเข็งใส่ถุงยางอ่ะมันดีดก็มันอ่ะอันนี้
ตายแล้วตัวนึง
อ่ะ
ตายแล้ว
อันนี้เป็นหอยเนาะ
น้อยจะเอาเลย
หอยก็เอาคนละ
ล้างมือก็เสีย
เช็ดมือ
บ่หนักไรกับบ่นี่แล้วก็
น้ำลายไปจ้างแม่บ่เนี่ย
ห้อยก็เอาเด้อห้อยเลย
เอาหัวหอยน่ะ
เอา
เอาก็เอา
เอาโลดห้อยเนี่ยบนบ่อยจอยห้อยน่ะ
ตะกี้เห็นมันดีอยู่ได้อ่ะหอยก็เอา
เอาเอาหน่วยใหญ่ห้อยน่ะ เอาหน่วยใหญ่ ที่บอกเนี่ย
หอยมือกล่องก็สิลงเพราะมือกล่อง
เอาหน่วยใหญ่เอาหน่วยใหญ่ หื้อหื้อออกเออหื้อไปนั่นน่ะ
สิเห็นบ่แม่
แล้วผุดหื้อมาหื้อมาแต่ผุด
เฮาก็เฮาก็ย้านย้านถือปลานั่นปลาดุก อู้หอย นี่ เจ้าคืองมเพาะแม่
เนาะทำไปให้ถึง
กำ กำไปซื่อๆอย่างเงี้ยเพราะว่า
ต้องกวดนุ่มเขาไม่เหงาไม่เหนียวนั่นน่ะกวดไปที่ละงางง ที่ตรงไหน สองมือ ยกยกไปนั่นคือตรง
งมเด้อเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ มาทางนี้ด้วยแม่ ยับมาพี่มือกล้อง <laughs> คือบ่เห็นมันดีดมาตอนเกี่ยวคือดีดต่ำๆพี่น้อง
เนี่ยลูกไปกี่ต้มเลยเนี่ย
อื้อหอยก็เอา
เอามา
นี่หอย
กวดไปนั่นคือตรง
<laughs> ไปกินข้าวพอดีละแม่เออข้าวติดมือ แม่นแม่กัดไปเพาะแต่หอย เน่าตัวนี้น่ะ <laughs> นี่ปอกตัวไอ้ขันขี้ต้มพะจัน
ตั้งแต่แหละ
ฮ่าจ้ะ
เลี้ยงจุกกุกกุกน่ะ
มันน่ะหอยหน่วยหนึ่งใหญ่แห้งเลย จักละ
เลี้ยงจุกกุกกุกกุกตั้งแต่
นี่
เออหน่วยใหญ่
หน่วยเห็นอยู่บ่มือกล้อง
เออเออ มันอยู่
บ่แม่นเสียงอีพ่อมัดเขาบ่ดังแอะน่ะ
ว่า
ถ้าเพียเพาะแต่หอยแท้ซะแม่ พี่น้องซะแหละคือเพาะแต่หอยแท้
เอาลูกเอา
อันแรกตอนเกี่ยวข้าวเฮาคือเพาะดูแต่บ่คอเนาะ ยะบ่แม่พรเขา
เออ
ยะพรเขาก็พี่น้อง
จะห้าดอนตอน บอลมานี่
ตายังแหนมเบิ่งป่าอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย อู้ตีกองเพลนะได้เนี่ย ตอนเกี่ยวข้าวนะพี่น้องเห็นดูดู บัดนี้มันคือบ่เห็นมา มียาปอกงุ่มขึ้นมานว่ะ
นี่ค่ะค่ะมือกูขาได้ได้ได้ไปขอตอนนี้ได้อุ้ยที่ไหนนี่ นี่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 
ใช่
นั่นแหละ
ใช่
เนี่ยบ่ได้ซ้ำดอก
บ่
เอ้า
ปลาขี้ปลากระเดือด
ปลากระเดือได้แล้วปลาคอนะ ปลาเขียด
เด้ เนี่ย
ปลา
<laughs> บ่แม่น
ปลาคอนะ
ใช่บ่ เฮาก็ว่าเห็นอยู่ มันจับบ่
เอาคู่ออกเอาคู่ออก
เด้
อืม
โอ้
มันตัวใหญ่โพดเลย
พี่น้อง
มันตัวใหญ่โพด
ปลาคอ ปลาคอใหญ่
ลูกมัน เอา
โอ้ย
แน่ไปแล้ว
ตายแล้วบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย
ปลาคอตัวเดียวบ่ได้กินแล้วแบบนี้นะ
แม่บ่เห็น
บ่เห็นแล้วก็แล้ว แม่บ่ได้กินจ้ะ พี่น้องเอ้ยจำปลาคอก็บ่ได้จ้ะ
บ่ได้กินจ้ะปลาคอน้อยยังจับบ่อยู่
ตีกองเพลน่ะอยากกินข้าวเลยจับปลาก็บ่อยู่แล้ว
เด้
อืม <laughs> ทิมใช้ไว้มันสิตกน้ำเลยนั่น เออ
มันคือบ่มีปลาคอใหญ่เนาะพี่น้อง
ล้างมือมันดูกูสิขันเบิ่ง
แป๊บนึง
ระวังคู่นะเอาเลยคู่นะ
จกเบิ่งห้อยตีนก่อน ขามันลง
คู่เลยสิแขนให้ นี่หาปลา
ล้างมือก่อนให้เมียปอกงุ่มดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งสภาพหน้า มีแต่ขี้ต้ม
สิต้มเด้อน้ำมือเด้อผูกกระหลังกินไงเนี่ย
พี่มาล้างพี่มามาล้างน้ำล้าง
เออ
ล้างมือก่อนแป๊บนึงไปเป็นมือกล่องดอกพี่น้องเมียปอกคนน่ะเพิ่นสิงุ่ม ย่าขี้ต้มกับเมื่อยนึงละมา อ่ะ
เห็นบ่หัวมันเห็นบ่
ซะ
เห็นบ่หัวมันนี่
ซะ
อือ
หัวปลาพี่น้อง
อืม
อ่ะ
ตามเลยนะ
อ่ะเอาทำไม
ดึงขึ้นมาอันนี้คือปลาคอน้อย
ปลาคอน้อย
โอ้พี่น้องเลยเบิ้งตัวนี้
ใช่
นี่แหละ
จงอ่ะ ใช่
เจอบักหอย
ใช่
บักหอย
เจอบักกี่หอย เห็นอยู่
นี่นี่นี่
ใช่ ข้ากุ๊บแล้วมีปอก เห็นอยู่ไหม
นี่นี่
ใช่
นี่ ปลาแหละ
ปลาคอน้อย เอามาอูกิน
หาได้ป่ะ
เอามาอูเอามาปิ้งกิน เห็นไหม แม่แม่ปลาดุกวะระวังปักมือ ระวังปักมือเด้อ ปลาดุกพี่น้อง แม่ระวังปักมือแม่ เนี่ย ปลาดุก ป้าปลาดุกพี่น้องนี่
เห็นบ่
โอ้เมียปอกมานเว้ย เมียปอกมานเพิ่นมาแสลหาบ่เป็นอ่ะให้เมียปอกเพิ่นอาจ้าแสลสิเลาะเก็บหอยดอก
เขาก็จะไงอยู่
ระวังเงียงปักมือเด้อแม่ อ่ะเพิ่นใส่ถุงยางไว้นะเพราะว่ามันดี
ร่อง
ปลาคอน้อยแม่ พี่น้องเละเอาบ่ได้แม่แม่แม่พี่น้อง ปลาคอน้อย อ่ะ นี่
พากันหาปลาอยู่นี่ลืมเขาง่ายซะ
ลืมเขาง่ายแล้วพากันหาปลา พอบ่แม่ พอบ่แม่ พ่อใหญ่มัดเขา
เดี๋ยวทำแบบนี้เห็นไหม โอ้โห แกงก็บ่ได้แกงปลา
หน่อไม้นะ หอยบ่ หอย หอยเดี๋ยวนี้ หน่วยใหญ่ๆ หน่วยนี้ มันอยากตายพี่น้องหน่วยนี้ เมื่อไว้ต้มกินกับตำ
โอ้โห พ่อเนาะ
ปลาคอเนาะ ใช่
เด้
เอาเบิ่งดู เอาปลานี่ พี่แม่ แม่มันดีทางนี้
ดีนั่งได้ดีห้าลูก มันสิสวยกูสิเอาก่อน
ปลาเค็ง
เอาแข้งไงบ่ น้อยๆบ่ มาเอาทำนั่นเอาลูก
เอา
ไป
อีปูไตจ้าเนี่ย
นี่ปลาคอน
ปลาคอบ่แม่เบิ่งดู
นี่นี่
เมียปอกได้ปลาคอ สไลได้อ่ะอีปูครบมั้งแม่ ใช่
ใส่คือเก่า
ได้คือเก่าเนี่ยกับปูฮับไปฮับปลากับปูฮับเลย
เอากับปูก็ได้
พี่น้องพ่อใหญ่บอกให้กวนสิมาหนาเพียงไรเถอะพ่อว้า ป้าปากว่าว่า แม่
เห็นบ่ทางหลังนี่
เราไม่ควรทำ
ใช่
บ่ได้ทางหลังเนี่ย
แม่ละ
มากวนสิก่อนนะ ไปนี่
แม่เอากูมาพี่แม่ หูพ่อ ตัวใหญ่ได้ตัวเนี้ยนะ
กวนครับ
เห็นทั้งหลังพูนทั้งหลังพูนนั่นน่ะแกงตรงนู้นทั้งนั้นบ่น่ะ บ่เห็นทั้งมือตัวพูนเห็นหัวมันมองงงง
ใช่
ทั้งคนตัวพูน
บ่เห็น บ่เห็นนะ
เห็นในหมูงงงงงอยู่บ่เห็น
นี่นะ
โอ้ยนี่ แน่
เกือบโผล่ขึ้นมาแล้วแหละ
กวนมันอย่างนั้น กวนเนี้ยไปทางนั้นนำนะ
มาข้างนี้เนาะ
อืม
ต้องพุ่ง
นี่คุณน้ำมันอะไรที่ปลาคอมัน
คือ คือขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยมาพี่เออ
จับมือ ปิ่งจับมือมันยายป๊อก
มีคนตัวนึงครับ
ใช่ไหม เห็นอยู่ เห็นอยู่ เหือ ดึงขึ้นก็ค่าเพาะปลาคอ
ต้องเจ็ดมือจะบ่ได้ปลา
เจ็ดแล้ว
มันแม่นเต้นลงให้หน้าบ่แหละบ่บ่ หลายโตอยู่ได้ทีมคืนนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
แม่เห็นอยู่ เห็นอยู่
เจ็ดแล้ว เห็นอันนี้ค่ะทำได้ผลิตมั้ง
ฮะเนี่ยยายครู
มันปล่อย
ทำได้ผลิตมั้งนี่นะ
เก็บเอา ให้พ่อเก็บนะบ่ เนี่ยป่าพี่น้อง ป่าแสลงงุ่ม <laughs> งุ่มท่าน
เนี่ยเนี่ย
บ่ อ้าวป่าอีแม่ดื้อขึ้นไปล่ะ ผลงานสแลก็มีใหญ่ปอกมื้อนี้พี่น้องป้า นี่นะปลาคอในในถุงยางก็มีเนาะมีทั้งหอยมีทั้งปลา พ่อปิ้งเด้อพี่น้องพ่อปิ้งพ่อแกงเฮ็ดกินได้สองเทื่อพุ่นเด้อพี่น้อง สวยแล้วก็มันน่ะบ่บ่ได้หาคักเนาะสิพากันเมือ เบิ่งสภาพสแลตอนนี้อ้อมีตะเว็นสองหน่วยเพิ่มอีกแล้วเด้อเบิ่ง ว่าสวยแฮงอะเนาะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องบัดนี้สำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้เนาะสิขอตัวมาหา เฮ็ดคุงอยู่กินกับซุมแม่ใหญ่ปอกก่อนสิเพิ่นหิวข้าวเนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายมือก็มีแต่ขี้ตม สวัสดี